สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อ Samsung นะครับ รุ่น วี ซี ซี สี่ห้าสี่ศูนย์ เอส สามหก เป็นระบบ Twin Chamber อ่า ตัวนี้ระบุว่าเป็นความแรงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องเป็นยังไงบ้างก็มีโห อันนี้เป็นท่อนะครับ แข็งแรงมาก เหมือนจะเป็นเหล็กด้วย <laughs> เป็นโลหะ ก็มีคู่มือนะครับ มีภาษาไทย โอเค ก็สายต่อความยาวนะครับเป็นตรงนี้ ก็หัวดูดพื้น นี่ มีแบบปรับว่าจะดูดพรมหรือดูดพื้นเรียบๆนะครับ ก็ตัวเครื่องฟึบยังไงดี ก็หัวเล็กอีกอันหนึ่ง อันนี้ข้างในก็จะมีหัวเราดูดซอกมุมให้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็หมดแล้วในกล่อง ตัวนี้นะครับ เนี่ยเขียนว่า Air Track ครับ มีระบุว่าประกัน สอง ปี เป็น Twin Chamber แล้วก็ Easy Empty คือถอดทิ้งง่ายนะครับ แล้วก็ขนาดไม่ใหญ่ เดี๋ยวมาดูทีละส่วนครับ อันนี้มีที่ที่ยกที่หิ้วนะครับ โอเค ก็มาดูตัวเครื่องโดยรอบกันนะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็น ถัง เก็บฝุ่นนะครับ เวลาเปิดก็เปิดกดตรงนี้ อ่าเนี่ยนะครับ แล้วก็เปิดฝาข้างบน อืม ครับตัวนี้จะเป็นโถงเทฝุ่น ฝุ่นเสร็จดูดฝุ่นเสร็จแล้วก็มาเทนะครับ ข้างในจะมีฟิลเตอร์ กรองฝุ่นอีกชั้นหนึ่ง นี่ นะครับลมก็จะดูดเข้าไปทางช่องนี้ เก็บเข้าไป ตรงนี้ น่าจะล้างได้นะครับเนี่ย เอาไปล้างได้เลย แล้วก็ ตากให้แห้งแล้วค่อยมาใช้ เสียบไปก็จะล็อก ก็ ตรงนี้สายไฟแบบดึงอย่างนี้ นี่ ค่อนข้างยาวนะครับแล้วเราเวลาเก็บกดข้างบน ก็จะดู ครับ นี้ก็ยก เป็นที่หิ้วได้ ตัวเครื่องมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็เวลาใช้ก็ วางพื้นอยู่แล้ว แล้วก็ มีล้อ มีล้อตรงนี้ แล้วก็มีล้อใหญ่มีสามล้อนะครับ ก็ลากไป ข้างหลัง ตรงนี้มีที่กรองอีกอันหนึ่ง เป็นที่ลมออกมานะครับแล้วก็กรองฝุ่นไม่ให้ฝุ่นมันมา กลับเข้ามาในบ้านของเรา ในพื้นที่ของเรานะครับ ก็ให้มันอยู่แต่ในถัง ดักฝุ่นตรงนี้ นี้เป็นสวิตช์ เปิดปิดนะครับ ไม่มีกำลังลมให้เลือก โอเคเดี๋ยวไปลอง เสียบ ไฟแล้วเปิดเครื่องดูว่าเสียงมันดังแค่ไหน โอเค ลองเปิดเครื่องนะครับ ก็ เสียงก็ค่อนข้างดังตามสไตล์เครื่องดูดฝุ่นทั่วไปนะครับ ก็ตัวนี้จะมีที่ลดแรงดูดนะครับ คือในบางทีที่เราไม่ต้องการดูดแรงมากจนมันอาจจะทำให้พื้นที่ที่เราดูดเสียหายนะครับ เราก็เปิดช่องตรงนี้ออกมา มันก็จะลดแรงดูดลง นะครับ อันนี้คือ โอเค ก็หมดแล้วครับสำหรับการแกะกล่องเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อ Samsung ตัวนี้ ราคานะครับ ถ้าในออนไลน์ทั่วไปเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าตามห้างก็อาจจะแพงกว่านั้น นะครับหรือว่าถ้ารอโปรโมชั่นเนี่ยมันก็มีเหมือนกันที่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ